จิตไม่ทุกข์นะครับ จิตไม่ทุกข์ จิตไม่ทุกข์เมื่อจิตมันว่างนะครับ เข้าถึงสุญญตาคือความว่าง เมื่อจิตไม่ทุกข์นะครับ มันก็จะอยู่ด้วยความไม่ทุกข์ แต่ถ้าจิตไม่ว่างนะครับ มันก็จะจิตก็จะทุกข์ จิตไม่ทุกข์เพราะว่าจิตว่างนะครับ จิตหลุดพ้น จิตไม่ ไปยึดความคิด นะครับ ไม่ไปยึด ความคิด ไม่ไปยึดความรู้ ไม่ยึดความเห็น นะครับ ไม่ไปยึดความเข้าใจ ไม่ไปยึด ความเพียร ความระลึก ความตั้งใจ การเลี้ยงชีวิต นะครับ เพราะว่าถ้าจิต ไปเดิน เขาเรียกเดินมรรคนะครับ มันก็จะเป็นมิจฉามรรค ก็จะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ได้ หรือว่าจิตไปในความเกิด จิตเกิด นะครับ จิตเกิดแก่เจ็บตาย จิตไปโศกเศร้าคร่ำครวญเป็นลำพันธ์ไม่สบายกายไม่สบายใจ จิตก็จะทุกข์ ครั้นที่จิตทุกข์เพราะจิตมีอุปทาน จิตมีอวิชชา นะครับ มีสังขาร มีวิญญาณ นามรูป อายตนะ ผัสสะ เวทนา ตัณหา อุปทาน เขาเรียกว่าจิตเกิด เมื่อจิตว่างจากการเกิดนะครับ จิตไม่ทุกข์นะครับ ที่จิตมันทุกข์เพราะว่าจิตมันไปเกิด เกิดกับวิญญาณบ้าง ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไปเกิดกับ เวทนานะ วิญญาณขันธ์ เวทนาขันธ์ สุขทุกข์ดีใจเสียใจเฉยๆ หรือว่าจิตไปเกิดกับ สังขารความนึกตรึกตรองปรุงแต่ง หรือว่าจิตไปเกิดกับ รูปเกิดแก่เจ็บตายนะธาตุดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณ ไปยินดียินร้าย นะครับ เพราะว่าจิตที่ไม่ทุกข์ จิตที่ไม่เกิด จิตที่ไม่มีอวิชชา ไม่มีตัณหาอุปทาน นะครับ เพราะว่าการที่จิตไปเกิดกับธาตุขันธ์อายตนะเนี่ย ธาตุขันธ์อายตนะเนี่ยมันทุกข์อยู่แล้ว เมื่อไปเกิดก็ได้รับคลื่นกระแสสื่อแห่งความทุกข์ ที่มันมีอยู่ นะครับ เป็นปกตินะครับ ฉะนั้นการที่จิตไม่ทุกข์จิตก็ต้องว่างนะครับ จิตก็ต้องไม่เกิด นะครับ จิตจะต้องไม่ไปเกิดไปเพลินพอใจอยากใคร่ไปยึดไปยุ่งไปเกี่ยวไปเนื่องด้วยไปตั้งไปต้องไปแตะไป อยู่กับธาตุขันธ์อายตนะ ซึ่งมันจะเป็นทุกข์โดยปริยายเขาเรียกว่าถูกความทุกข์มันซึมซับเข้ามาในจิต เมื่อจิตว่างแล้วจิตก็จะไม่ทุกข์นะครับ ฉะนั้นเมื่อจิตไม่ทุกข์ก็เพราะจิตนั้นว่าง ว่างจากอวิชชาตัณหามานะอุปทาน นะครับ ฉะนั้นการเป็นอยู่ก็อยู่ด้วยจิตว่างนะครับ จิตว่างก็คือจิตที่ไม่ทุกข์ ไม่ทุกข์กับ อะไรอะไรนะครับ เพราะจิตไม่ส่งนะครับ ไม่ส่งจิตนะครับ หรือว่าจิตไม่มีอุปทาน จิตไม่มีตัวตนนะครับ จิตไม่มีความเป็นเราของเราในตัวตนของเรา เพราะจิตปล่อยวางจิตนะครับ จิตไม่ยึดจิตเขาเรียกว่าไม่ยึดสิทธิอำนาจ หรือว่าไม่ยึดอุปทาน ไม่ยึดสมมุติว่าเป็นเราของเราในตัวตนของเรา นะครับ จิตก็เลยว่างจากตัวตนของตน จิตก็เลยไม่ทุกข์ เมื่อจิตไม่ทุกข์ชีวิตนี้จะมีอะไรทุกข์อีก เพราะว่าการดำเนินชีวิตอยู่ในแต่ละขณะนั้น เมื่อจิตว่างจิตไม่ทุกข์นะครับ ก็เลยไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นทุกข์กับธรรมชาติ นะครับฝนตกแผ่นดินไหวนะครับมันแล้งมันท่วม แดดออกไฟไหม้ นะครับอากาศไม่ดีซึ่งมันก็เป็นธรรมชาติของธาตุดินน้ำลมไฟอากาศมันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะมีมนุษย์อยู่ในโลกนี้หรือไม่ก็ตามแต่เพราะอาศัยว่ามีมนุษย์หรือว่าเรามีธาตุมีขันธ์ขึ้นมาเนี่ย มันก็เลยเปลี่ยนแปลงเกิดดับไม่เที่ยงนะเจริญและเสื่อมมีและหายไปอยู่ตลอดเวลาแต่จิต จิตซึ่ง เกิดขึ้นมาอาศัยธาตุขันธ์เพราะว่ามีกรรมเก่ากิเลสวิบากที่ทำให้เกิด ฉะนั้นเมื่อเราหมดกิเลสหมดกรรมหมดวิบากเราก็จะอยู่อย่างไม่เป็นทุกข์กับธรรมชาติที่มีอยู่แล้วที่เรียกว่ากรรมเก่าธาตุขันธ์อายตนะที่มันมีอยู่เป็นอยู่ตามธรรมชาติ ก็มันเป็นสักว่าธาตุนั่นเองมันเกิดดับมันเจริญและเสื่อมมีและหายไปอยู่เป็นปกติ แต่ว่าจิตนะครับจิตไม่ทุกข์กับธาตุธรรมชาติกับขันธ์ตามธรรมชาติอายตนะธรรมชาติ เพราะว่าไม่มีอุปทานไม่มีอวิชชาเพราะว่าปล่อยวางธาตุขันธ์อายตนะได้ปล่อยวางกายเวทนาจิตธรรม จิตไม่เป็นทุกข์นะครับจิตไม่เป็นทุกข์เพราะจิตว่างจากอุปทานอวิชชาตัณหามานะทิฏฐิ จิตไม่เป็นทุกข์นะครับเป็นเครื่องอยู่ เพราะว่าถ้ามันมีความทุกข์แสดงว่ามันอยู่กับมันยึดอยู่ ยึดอยู่กับความคิด จิตใจอารมณ์ความรู้สึก นะครับมันยึดอยู่กับสมมุติ มันยึดอยู่กับอวิชชาตัณหามานะทิฏฐิอุปทาน นะครับมันอยู่กับมิจฉามรรค นะครับอยู่กับความเห็นความคิดคำพูดการกระทำความเพียรความ ระลึกความตั้งใจหรือว่าการเลี้ยงชีพ หรือว่าจิตมันเป็นไปตามความทุกข์ไปยึดความเกิดแก่เจ็บตายของรูป นะครับหรือว่าไปยึดอยู่กับอารมณ์ที่เกิดดับความรู้สึกที่เกิดดับ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ตาหูจมูกลิ้นกายใจไปยึดอยู่กับอายตนะ หรือว่าไปยึดอยู่กับดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณก็ทุกข์หมด เพราะว่าจิตที่ไม่ยึดนะครับจิตที่ว่างจิตที่ไม่วุ่นวายจิตที่ไม่อยาก นะครับจิตที่เบื่อหน่ายคลายกำหนัดจิตที่หลุดพ้นแล้วก็ว่างก็ด้วยจิตไม่ทุกข์เมื่อจิตไม่ทุกข์ชีวิตก็ไม่มีอะไรให้เป็นทุกข์เพราะว่าจิตที่ไม่ทุกข์ก็จะไม่ทุกข์กับตัวเองไม่ทุกข์กับผู้อื่นไม่ทุกข์กับชีวิตใคร ไม่ทุกข์ไม่ทุกข์กับสังคมกับโลกกับธรรมชาติกับธรรมะกับธรรมดาเราเรียกว่าจิตไม่ทุกข์เมื่อจิตไม่ทุกข์ นะครับก็ไม่มีชาตินี้ชาติหน้าไม่มีภพภูมินะไม่มีกรรมไม่มีกิเลสไม่มีวิบากจิตก็เลยไม่ทุกข์เมื่อไม่ทุกข์นะครับไม่เศร้าไม่ซึมไม่เซ็งไม่เบื่อไม่หวั่นไหว นะครับไม่สะดุ้งเป็นจิตเกษมจิตที่ไม่ทุกข์เป็นจิตที่เป็นมงคลนะครับจิตที่ไม่เป็นอวมงคลหรือว่าจิตที่เป็นกรรมกิริวิบากนะครับนั้นก็เลยจิตไม่ทุกข์เมื่อจิตไม่ทุกข์นะครับดำเนินชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาติท่ามกลางธรรมะท่ามกลางโลกท่ามกลางชีวิตที่ไม่ทุกข์ ใครจะทุกข์ก็ทุกข์ไป แต่ว่าจิตไม่ทุกข์ เพราะว่าเหมือนคนเป็นไข้นะครับ ถ้าเราไม่ไข้เราก็ไม่ทุกข์นะครับ เราไม่ติดเชื้อเราก็ไม่ทุกข์ เชื้อมันมีอยู่ แต่ว่าคนที่จิตไม่ทุกข์ก็คือจิตว่าง จิตไม่อุปทาน จิตไม่ ตัณหา คนที่อยู่ในโลกนี้ไม่มีเชื้อโรค เชื้อโรคทำอะไรไม่ได้ นะครับ ก็ไม่ทุกข์กับโรคต่างๆ ไม่ว่าไข้หวัด ไม่ว่าเชื้อ นะครับที่เป็นกันอยู่ ฉะนั้นก็เลยไม่ทุกข์นะครับ ไม่เป็นโรค มันอยู่ที่ภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะครับ ไม่ติดเชื้อ จิตก็เหมือนกันละจิตที่ว่าง จิตที่ไม่ วุ่นวาย จิตที่ไม่มีอุปทาน ไม่มีอวิชชาตัณหามานะทิก็ไม่ทุกข์ ไม่ทุกข์กับ กิเลสรักโลภโกรธหลง ไม่ทุกข์กับกรรมความคิดผู้กระทำ ไม่ทุกข์กับวิบาก ความสุขความทุกข์ความยินดียินร้าย ไม่ทุกข์กับสมมุติ นะครับ ไม่ทุกข์กับโลก ไม่ทุกข์กับสังขาร ไม่ทุกข์กับธรรมทั้งหลาย นะครับ ไม่ทุกข์กับสังขารที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์หรือว่าเป็นอนัตตา ไม่ทุกข์กับธรรมที่เป็นอนัตตา ธรรมที่เป็นกุศลอกุศลนะครับ ธรรมที่เป็นบุญเป็นบาปเป็นดีเป็นชั่ว ไม่ทุกข์กับสังขารที่มันเสื่อมมันเจริญนะครับ ไม่ทุกข์กับความของเก่าของใหม่ คนเก่าคนใหม่สิ่งเก่าสิ่งใหม่ ไม่ทุกข์กับอารมณ์ ไม่ทุกข์กับความรู้สึกนะครับ ไม่ทุกข์กับใจ ไม่ทุกข์กับความคิด ความจำ สัญญาเจตนาภาษามนสิการเขาเรียกว่าไม่ทุกข์กับสังขารทั้งหลายธรรมทั้งหลายนะครับ จิตไม่ทุกข์ เมื่อจิตไม่ทุกข์นะครับ จิตก็อิสระนะครับ จิตก็สบาย จิตก็ว่าง จิตก็โล่งก็โปร่งก็เบา ก็ไม่กังวลกระวาย ไม่กระสับกระส่าย ไม่เดือดร้อนนะครับ ไม่มึน ไม่งง ไม่สับสนนะครับ ไม่วุ่นวายนะครับ เพราะว่าจิตไม่ทุกข์ จิตไม่ทุกข์ ไม่มีกิเลส ไม่มีอุปกิเลส ไม่มีสังโยชน์ ไม่มีสังโยชน์นะ ไม่มีวิบาก จิตไม่ทุกข์ไว้ก่อนนะครับ การดำเนินชีวิต จิตไม่ทุกข์เพราะจิตมันว่าง จิตมันไม่ยึด นะครับ จิตมันไม่วุ่นวาย จิตมัน พ้นนะครับ พ้นไปจากอารมณ์นะครับ พ้นไปจากตัวเอง นะ พ้นไปจากความยึดมั่นถือมั่น ในตัวในตนในสัตว์ในบุคคล ในวัตถุธาตุ ในธรรมธาตุต่างๆ ฉะนั้นจิตไม่ทุกข์นะครับ จึงจะอยู่ได้ครับ อยู่ด้วยจิตที่ไม่ทุกข์ ไม่ว่าเราจะเรียนจะสอนจะงานจะเงิน จะใช้ชีวิตอยู่กับความรักความโลภโกรธหลง จะใช้ชีวิตอยู่กับอารมณ์กำหนัดขัดเคืองรุ่มหลงมัวเมา อยู่กับกิเลสอยู่กับวิบากของสรรพสัตว์ เขาเรียกอยู่ในโลก อาศัยโลกแต่ไม่ทุกข์กับโลก อาศัยธรรมไม่ทุกข์กับธรรม อาศัยชีวิตไม่ทุกข์กับชีวิต เพราะจิตไม่ทุกข์ เพราะถ้าจิตทุกข์แล้วมันจะคิดก็ทุกข์พูดทำเพียรระลึกตั้งใจทุกข์หมด จะเกิดแก่เจ็บตายก็ทุกข์พลัดพรากก็ทุกข์ประสบ สิ่งไม่เป็นที่รักก็ทุกข์ โลกธรรมก็ทุกข์หมด เพราะอะไร เพราะว่าจิตมันไม่ว่าง จิตมันยึด มันอยาก มัน กังวล มันห่วงไปหมด ฉะนั้นจิตไม่ทุกข์ มันก็ไม่กังวลไม่ห่วงกับชีวิตกับสังขาร สำคัญที่ว่าจิตมันว่าง จิตมันหลุดพ้น จิตเป็นอิสระ จิตไม่เศร้าหมองนะครับ จิตมัน หลุดพ้นนะครับ ฉะนั้นก็เลยให้จิตไม่ทุกข์ไว้ก่อน เมื่อจิตไม่ทุกข์จิตก็ว่างนั่นแหละ ผลจากการที่ว่าง ผลจากการที่หมดกรรมหมดกิเลสหมดวิบาก ผลจากการที่ไม่มีกิเลสอุปกิเลสสังโยชน์เมถุนสังโยชน์นั่นเอง ผลจากการที่ไม่มี อวิชชาตัณหามานะทิฏฐิ ผลจากการที่ว่าไม่มีทุจริตไม่มีนิวรณ์นะครับจิตก็เลยว่าง ว่างโล่งโปร่งเบาสบายนะครับ ไม่เร่าร้อนไม่เศร้าหมองไม่สับสน ไม่เครียด ไม่เก็บกดไม่กดดัน ไม่เหงาไม่เซ็งไม่เบื่อเราเรียกว่าจิตไม่มีโลก นะไม่มีโลกตัวกูของกู ไม่มีโลก กำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมานะครับไม่มีโลกของความหงุดหงิดรำคาญฟุ้งซ่านนะครับเขาเรียกว่าไม่มีโลกอัตตานะครับ ไม่หวั่นไหวไม่วุ่นวายนะครับไม่ยึดโลกไม่ยึดสมมุติไม่ยึดธรรม นะครับจิตไม่ทุกข์จิตไม่ทุกข์ก็พอแล้วที่จะดำเนินชีวิตอยู่อย่างปกติสุขนะครับจิตไม่ทุกข์ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจิตไม่ทุกข์ไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลงจิตไม่ทุกข์ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรกับชีวิตโลกชีวิตสังคม จะเป็นอย่างไรจิตก็ไม่ทุกข์ไว้ก่อนเพราะว่าอะไรอะไรมันก็เป็นเช่นนั้นเอง นะครับ จิตไม่ทุกข์สำหรับทุกท่านทุกคนอยู่แล้วทุกเพศทุกวัยนะครับจิตไม่ทุกข์ไว้จิตว่างไว้ จิตหลุดพ้นไว้จิตอิสระไว้จิตบริสุทธิ์ไว้ จิตไม่ทุกข์ด้วยกันทุกท่านทุกคนเถิด จิตไม่ทุกข์จิตไม่ทุกข์นะครับ จิตไม่ทุกข์ด้วยนะครับ